ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาของดีมาอีกองค์ครับพี่พินเพื่อน นะครับผมเป็นเหรียญเสาห้า รุ่น เสาห้าหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับผมปีสามหกนะครับพี่บินเพื่อน ปีสามหกผ่านมาแล้วสามสิบสองปีเต็มนะครับพี่บินเพื่อนครับ นี่ครับถือว่าเป็นเหรียญปีลึกมาก อขออนุญาตนะปู่นะ ขออนุญาตอาราธนานะปู่เด้อเผยแผ่เด้อนี่ครับเป็นเหรียญ ด้านหน้าเหรียญก็เป็น เอกลักษณ์หลวงพ่อคูณนั่งยองยองนะครับบางครั้งท่านก็นั่งสูบบุหรี่หรือว่าสูบยานะครับนั่นคือเอกลักษณ์ที่ คนส่วนมากหรือว่า คนไทยส่วนมากชินหูชินตานะครับแม้กระทั่งชาวต่างชาตินะครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นเหรียญ เสาห้านะครับผม เสาห้า คูณทวีเหลือกินเหลือใช้นะครับพี่วินเพื่อน รุ่นเหลือกินเหลือใช้ นะครับ รุ่นปีสามหก ในช่วงนั้นกำลังมีกระแสดังนะครับรุ่นนี้ครับผมเป็นชื่อที่ฮิตนิยมมากนะครับรุ่นเหลือกินเหลือใช้ยิ่งเป็น เหรียญพิธีเสาห้าด้วยยิ่ง โอ้โหมีความเข้มขลังนะครับพี่น้องครับนี่ครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นเหมือนกับยอยักษ์สลี นะครับนี่ก็เป็นอีกอักขระยันของหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณจะมียันหลายหลายรูปแบบนะครับเป็นยันดวงเมืองก็มี เป็นยันเหมือนกับ เหมือนกับพระอะไรล่ะพระปิตาก็มีนะครับผมแล้วแต่ท่านจะลงครับพี่น้องครับเป็นเหรียญปีสามหก โอ้โหปีลึกมากนะครับพี่เป็นเพื่อนเหรียญทองแดงนะครับ ออกที่วัดบ้านไร่นะครับพี่น้องครับนี่ครับออกที่วัดบ้านไร่ สภาพเหรียญก็จะมีการสึกมั่งเป็นธรรมดานะครับเพราะว่าผ่านเวลามาตั้งสามสิบสองปีเต็ม นะครับตรงสังฆาติจะมี ยันนะครับยันอักขระยันเหมือนกับด้านหลังเลยนะครับเป็นยันแบบเดียวกันเลย ยันลักษณะยันแบบเดียวกันอยู่ที่สังฆาติ นะครับพี่น้องครับเหรียญแท้ไม่ต้องส่องก็ได้นะครับพี่วินเพื่อน เหรียญนี้ดูง่ายแท้ตาเปล่า นะครับคาบตะกันนี้ อันนี้ขนาดผมใช้น้ำมันจันหอมนะครับผมใช้น้ำมันจันหอมซับกับ กระดาษทิชชู่นะครับผมกระดาษทิชชู่ใหม่ๆนะครับมาซับซับซับออก ยังไม่ถึงกับเช็ดนะครับพี่น้อง <laughs> ซับซับออกถูๆหน่อยหน่อยนึงก็ได้นะครับไม่ต้องกับเช็ดแรงๆ นะครับยังเห็นคราบสนิมขึ้นเต็มยังยังไม่ยังไม่ออกครับยังไม่หลุดนะครับพี่วินเพื่อนเห็นไหมครับคราบสนิมขึ้นเต็มเลย คราบสนิมคราบตะกัน อันนี้เขาเรียกสนิม โลหะอะไรครับพี่น้องครับนี่ครับ ผ้าองค์นี้ผมได้มาเหรียญนี้ผมได้มาจากจังหวัดอุบลราชธานี นะครับพี่วินเพื่อน นี่ครับ สภาพเหรียญก็ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่วินเพื่อนครับ นี่ครับ เห็นไหมครับคราบ ใครคราบสนิมขึ้นเต็มเลย สนิมจะออกไปทางเขียวนะครับจะออกไปทางสนิมหยก นะครับ ความละเอียด ของบล็อกแม่พิมพ์ในยุคนั้นสมัยนั้นยังไม่มีความละเอียดเท่าเหมือนปัจจุบัน นะครับเห็นไหมครับ มือของท่านนะครับมือของหลวงพ่อยัง ถือว่าในยุคนั้น เครื่องไม้เครื่องมือยังไม่ละเอียดเท่ากับยุคปัจจุบันครับพี่น้องครับเห็นไหมครับก็เลยให้ออกมาแบบนี้แต่ก็มีความขลังมีความเข้มเข้มขลังนะครับพี่น้อง นะครับนี่ครับแกะบล็อกได้ ประมาณเท่านี้ผมก็ว่าสุดยอดแล้วครับในยุคนั้น ตัวหนังสือก็จะมีความคมพอประมาณนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ ลึกด้วยนะครับ แล้วก็ชัดด้วยไม่เบลอนะครับตัวหนังสือนี้ไม่เบลอ ตามร่องพื้นที่ต่ำพื้นที่ต่ำก็จะมีคราบสนิมขึ้น อุดตามร่อง เห็นไหมครับตามพื้นที่ต่ำของตัวหนังสือ อันนี้พระเขาเจ้าของเดิมคงจะเก็บไม่ดีนะครับมาพร้อมตลับมาพร้อมกรอบนะครับว่าเป็นกรอบสแตนเลส สงสัยจะห้อยคอไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ไปทำไร่ไถนานะครับพี่น้องครับนี่ครับสภาพก็ยังดีอยู่นะครับพี่น้อง สภาพยังดีอยู่นะครับถือว่าดีนะครับในสภาพเพราะว่าเจ้าของเขา เลี่ยมกรอบอัดกรอบสแตนเลสเห็นไหมครับคราบเขียวอยู่ตรง ขอบตัดนี้เป็นคราบ ที่ผมแกะ ยางรองสีแดงออก นะครับจนยางรองสีแดงติดเป็นเนื้อเดียวกันกับ โลหะเห็นไหมครับ นะครับ ใส่ คงจะคล้องคอทำไร่ไถนานะครับ แบบไม่ถอดเลยผมว่าเห็นไหมครับ นี่ครับความเป็นธรรมชาติของเหรียญ ตัวหนังสือยังคมชัดอยู่นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือยังมีความคมอยู่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ เสาห้า ไม่มีการสึกเลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลัง สภาพโอ้โหเต็มเต็มเลยครับผมเนี่ย ถึงจะไม่เต็มร้อยก็เพราะคราบสนิมนี่แหละ นะครับแต่การสึกการล่อนไม่มีนะครับการสึกไม่มี ครับความคมของตัวหนังสือยังยังบ่งบอกถึง รักษาไว้ดีอยู่ นะครับแต่จะโดนอากาศโดนความชื้นความร้อน ก็ทำให้ เกิดคราบไคลสนิมหรือว่าคราบตะกันขึ้นประปรายตามพื้นเหรียญเป็นเรื่องธรรมดานะครับพี่น้องครับนี่ครับ ขอบตัดก็อยู่ ยังยังเห็นนะครับขอบตัดยัง ยังมองเห็นอยู่ อันตรงคราบเขียวๆนี้เกิดจากฟองน้ำ ฟองน้ำที่รองกรอบพระสีแดงใช่ไหมครับ เจ้าของเดิมเขาคงจะใส่ไป ทำไร่ไถนา <laughs> จนลืมนะครับคน ชนบทนะครับพี่น้องครับ ก็ทำให้ พลาสติกเปื่อยยุ่ยออกมาติดกับเนื้อโลหะครับติดกับเหรียญเห็นไหมครับพี่พี่น้องครับนี่ครับ นะครับแต่สภาพก็ถือว่าเต็มนะครับผม ยังสมบูรณ์อยู่นะครับพี่น้องครับ เหรียญนี้ประสบการณ์เยอะ เยอะจริงๆนะครับพี่วินเพื่อนอ่า ท่านลองเข้าไป search ดูค้นดูนะครับกับผู้ที่ เคยทำช่องมาหลายช่องนะครับผม เล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติ เหรียญหลวงพ่อคูณหรือว่าพระเครื่องหลวงพ่อคูณแม้กระทั่งเครื่องรางของท่านนะครับ โดยเฉพาะเหรียญรุ่นนี้นะครับพี่น้องครับประสบการณ์นี้เยอะแยะมากมาย นะครับพี่น้องครับโดยเฉพาะทหารที่ไปรบ ที่ชายแดนใต้นะครับสามจังหวัดชายแดนใต้ก็ห้อยเหรียญ รุ่นนี้แหละมีหลายคนหลายท่านนะครับ ได้ไปนะครับผม ก็เล่าเรื่องประสบการณ์ที่รอดมาได้รอดราวปาฏิหาริย์ ก็มีความเชื่อโดยโดยที่ไม่ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงรอดมาได้ก็เพราะเขารู้กันอยู่อยู่แล้วนะครับพี่น้องว่าหลวงพ่อคูณเป็นยังไง นะครับผมหลวงพ่อคูณท่านมีฤทธิ์นะครับผมมีฤทธิ์มีบารมีมี ความศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนเขารู้กันดีครับผมไม่ต้องสาธยายมากมายแต่เหรียญนี้คือประสบการณ์เยอะจริงๆนะครับพี่น้องครับนี่ครับ ท่านใดคิดว่ามีประสบการณ์จริงเคยห้อยเหรียญรุ่นนี้ไปหรือว่าเหรียญรุ่นไหนก็แล้วแต่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธหรือว่าพระผงก็แล้วแต่ ถ้าท่านมีประสบการณ์ก็ ทักมานะครับผมมาให้ มาแชร์ให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับทาง คำบรรยายหรือว่าข้อความข้อความนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ คอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะครับพี่น้องครับให้ประสบการณ์พอผมจะได้ไปเล่าต่อ ผมต้องขออนุญาตไปเล่าต่อครับแต่ท่านใดอยากจะทักมาทางไลน์ก็ยินดีครับพี่บินเพื่อน ผมจะได้นำเรื่องราวของท่านไปเผยแผ่นะครับผมให้คน คนพูดง่ายๆคือให้พี่น้องนะผมได้รับชมรับฟังกัน ให้มีความตระหนักใจ เกี่ยวกับ ความไม่ประมาทนะพี่น้องครับนี่ครับนี่ครับ อาจจะเป็น อาจจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้องครับนี่ครับเหรียญนี้น่าเก็บน่าสะสมนะครับพี่บินเพื่อน ยิ่งเป็นเหรียญเสาห้านี่ยิ่ง โอ้โหคำว่าเสาห้าก็รู้ดีอยู่แล้วว่า เป็นพิธีที่ จะหาวันเสาห้านี่ยากได้ยากจริงๆนะครับ ต้องรอนะครับผม ต้องรอ กว่าจะมีวันเสาร์ห้าได้มันก็ไม่หายากหรอกครับแต่ต้องรอต้องใช้เวลากว่าจะมีวันเสาร์ห้าได้ นะครับพี่น้องครับมันไม่ง่ายๆนะครับพี่น้อง นี่ครับขอบปิ้นก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบปิ้นออกมาด้านหลังรอยเจาะ นะครับก็จะมีขี้ปิ้นของโลหะออกมานะครับ ไม่ใช่ขอบปิ้นเขาเรียก รูเจาะนะครับรูเจาะก็จะปิ้น ออกมาเพียงเล็กน้อยนะครับออกมาด้านหลัง ตรงห่วง ห่วงรูห่วงก็ประมาณนี้นะครับจะไม่ใหญ่มากนะพี่น้องเหรียญแท้นะครับ แท้ล้านเปอร์ครับเหรียญนี้พี่น้องครับท่านใดมีก็เก็บรักษาไว้นะครับผมมีเหรียญนี้มีเหรียญเดียว นะครับผมมีเหรียญเดียวผมกำลังแสวงหาอีกรุ่นนี้ นะครับได้ข่าวว่าประสบการณ์นี้ ไม่อยากโม้ครับพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่สมรักคำสิง พี่วินเพื่อนนะครับ ไม่ได้โม้ครับเนี่ย เหรียญนี้ผมกำลังแสวงหาอยู่ครับเนี่ยท่านใดมี ส่งมาทางไลน์ได้นะครับแต่แต่พาราไปกันได้นะครับไม่ใช่ว่าแพงริบลิ่วผมก็ไม่เอานะครับพี่น้องครับนี่ครับขอให้แท้นะครับผมนี่ครับ ผมยังจะแสวงหาอยู่นะครับพี่น้องถ้าถ้าคุยกันได้นะครับพี่น้อง นี่ครับผมมีเหรียญเดียวผมจะเก็บไว้อีกสัก เหรียญสองเหรียญอยู่นะครับเนี่ยเก็บไว้สัก เหรียญสองเหรียญอยู่เพราะว่าผมไปอ่าน ดูข้อความหลายๆท่านที่ลงไปโอ้โหเหรียญนี้ประสบการณ์ ดีมากนะครับผม มันเป็นเฉพาะบางเหรียญนะครับบางเหรียญก็ประสบการณ์ไม่มีก็มี นะครับผู้นำไปใช้ไปพกติดตัวไม่เกิดประสบการณ์ก็มีก็ก็อาจจะเป็นเพราะ บาปบุญแหละครับเกิดอาจจะเกิดเพราะเจ้ากรรมนายเวรนะครับ บางคนก็เกิดอุบัติเหตุก็เพราะบุญ เก่านะครับตามทันอย่างนี้ก็มีมันไม่เกี่ยวกับเหรียญก็มีไม่เกี่ยวกับพระเครื่องก็มีนะครับพี่วินเพื่อนแต่เหรียญรุ่นนี้ประสบการณ์เยอะจริงๆเท่าที่ได้ยินมาพี่วินเพื่อนครับเอาละครับสุดท้ายนี้ขอบารมีหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับผมจงปกปักรักษาพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับพี่น้องท่านใดอยากจะสนับสนุนทางแอดมินนะครับทางช่องน้อยๆมีแอดมินแค่สองคนนะครับผม มีแอดมินแค่สองคนนะครับ ก็สนับสนุนใต้คำบรรยายจะมีคำว่าขอบคุณนะครับผมใต้คำใต้โปรไฟล์นะครับของศรัทธา Channel จะมีแถบเมนูขึ้นคำว่าขอบคุณ นะครับแล้วก็มีตัว S นะครับตัว S ก็คือตัวเหรียญนะครับท่านใดอยากจะสนับสนุน นะครับขั้นต่ำสี่สิบ ขึ้นไปนะครับผมสี่สิบขึ้นไปอันนี้มันเป็นตามที่ระบบเขาตั้งไว้อย่างนี้นะครับสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ทางแอดมินก็ได้ทางศรัทธา Channel นะครับพี่พินเพื่อนครับเผื่อได้มีกำลังใจนำคลิปใหม่ๆนะครับผมมานำเผยแผ่ให้พี่พินเพื่อนรับชมกันนะครับผมเอาละครับสุดท้ายนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาพี่น้องที่เข้ามารับชมขอให้ร่ำร่ำรวยพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ